นี่เราก็มาถึงที่ นัมซานทาวเวอร์แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็น กระเช้านะคะด้านนี้นะ แต่ว่าตอนแรกอะว่าจะขึ้นบันได แต่ว่าไม่ไหวค่ะ เพราะดูจากเข่าลูกหนึ่งแล้ว ชีวิตน่าจะไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวต้อง หกกระเช้าแล้วล่ะ แล้วเดี๋ยวปางคงรออยู่แล้วนะคะ บางคนเขาก็เดินขึ้นบันไดนะคะ save เงินนะ ค่ะ ค่ากระเช้าก็อยู่ที่ แปดพัน วอนนะคะ ขาไปแล้วก็ขากลับนะ นี่นะคะ ก็ทุ่นแรงได้เยอะ พอคิดว่าไม่ไหวหรอก เดี๋ยวขึ้นไปนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นที่ซึ่งหนุ่มสาวเกาหลีนะคะ จะต้องขึ้นมาคล้องกุญแจเพื่อเป็น แบบว่าเป็นพยานแห่งรักอะไรสักอย่างหนึ่งเมื่อเมื่อเพื่อที่จะแบบไม่ให้พรากจากกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่าตั๋วก็ แปดพันห้าร้อย นะคะ ขาไปแล้วก็ขากลับนะ นี่นะคะ เห็นปะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนุ่มสาวชาวเกาหลีนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะขึ้นไปสู่ยอดเขานัมซานทาวเวอร์จริงๆนะคะ ตอนนี้เราก็รอ cable car นะคะมาอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นทิวทัศน์ของโซลนะคะ ตรงนี้จะเป็นแถวเมียนดงนะคะ ถ้าเกิดมองไปด้านโน้นนะคะ ก็จะเห็นนะคะ นี่ค่ะบ้านเมืองของคนเกาหลีนะคะ แล้วเกิดมองมาจากด้านนี้ก็จะเห็นยอดเขานัมซานทาวเวอร์นะคะ นั่น cable car นะคะกำลังขึ้นไปนะ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดเขานัมซานทาวเวอร์ที่สูงที่สุดในเกาหลีนะคะ เมื่อกี้เดินมาเหนื่อยมาก ขอแพ็คๆเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปนะคะ วันนี้ที่โซลอากาศดีมาก อากาศเย็นมากประมาณประมาณสิบกว่าองศานะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะ เห็นไหมคะว่าถนนเขากว้างมากแล้วรถก็ไม่ติดด้วยนะคะ การจราจรแบบว่าเป็นไปได้ไปเป็นแบบว่าการการจราจรไม่ติดขัดค่ะ คือ คือแบบว่าง่ายมากเลยอะไม่ว่าจะไปไหนมันก็เร็วอะเนาะอย่างที่เห็นนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นคือน่าจะเป็นเมียนดงนะคะ ตรงสี่แยกตรงนู้น สวยมากเลยไหม เพื่อนๆทุกคนหาโอกาสมาเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้เราก็รอกระเช้านะ กระเช้ายังไม่มาเลย ก็อีกสักแป๊บนึงละค่ะแล้ว เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปบนยอดเขานัมซานทาวเวอร์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกุญแจคู่รักกัน วันนี้ไม่ได้มาคล้องกุญแจกับใครค่ะ มาคนเดียวนะคะ อ๋อไม่ใช่มาคนเดียวสิ มากับแม่ของปาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้กำลังเข้ามาในกระเช้าแล้วนะคะ นี่จัน ก็มีปา มีคุณแม่แล้วก็มีน้องเอสนะคะ แล้วก็พี่อ้ามนะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปแล้วนะ จะบอกว่าวันนี้คนเยอะมากไปดู คนเยอะ นะ คนแน่นมาก อืม มีเห็นวิวข้างล่างปะสวยมาก ที่สุด เห็นฝั่งโน้นไหมคะ น่าจะเป็นฝั่งคังนำนะ ไม่แน่ใจ สวยมากๆเลยอ่ะ อืม มีหมอกด้วย ตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปบนยอดเขานัมซานทาวเวอร์แล้วนะคะ เห็นต้นไม้เปลี่ยนสีไหมสวยมาก ถ้าเกิดตกลงไปทำไงเนี่ย <laughs> ถึงแล้วนะคะ เราเดี๋ยวเรากำลังจะลงไปแล้วนะ เดี๋ยวไปดูวิวข้างบนกัน จัน ถึงแล้ว จะบอกว่าตอนนี้ต้นไม้สวยมากเลยอ่ะ มันจะเป็นสีแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดมาหน้าร้อน ต้นไม้จะไม่เป็นแบบนี้นะ ต้องเดินขึ้นบันไดอยู่ดีแหละ ถึงแล้วนะคะ หอคอยนัมซานทาวเวอร์นะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แค่นี้ยังเมื่อยเลย เราจะเดินบันไดได้ไงเนี่ย โอเค บรรยากาศเป็นแบบนี้นะ ก็อยู่บนยอดเขานัมซานทาวเวอร์แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหอคอยนะคะนัมซานทาวเวอร์นะ เห็นบรรยากาศโดยรอบไหมคะ วันนี้ต้นไม้สวยมาก นะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อืมทุกคนก็มาพักผ่อนตากอากาศกันนะวันนี้ อากาศมันดีอ่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ทุกคนคู่รักมาคล้องกุญแจกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ เคยมาคล้องกับผู้ชายนะแต่หาไม่เจอละ อยากจะเอาเลื่อยตัดมากเลยตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ ถ้าเกิดมองจากด้านนี้ก็จะเห็นวิวด้านล่างนะคะ ซึ่งจะสวยมากเลย วันนี้หมอกค่อนข้างที่จะหนามากนะคะ เห็นปะ มันจะมองไม่เห็นข้างล่างสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวิวก็ยังสวยอยู่นะ นี่นะคะ วันนี้ลมไม่ค่อยมีนะคะ สำหรับใครที่เป็นคู่รักนะคะ ก็จะมาคล้องกุญแจกันนะคะ แต่ว่าเวลาที่เลิกกันอ่ะก็ต้องเอาเลื่อยมาคนละอันนะคะ แล้วก็มาเลื่อยออกนะ เห็นปะ ที่มาที่เนี้ยจะชอบวิวมากกว่านะคะ ส่วนเรื่องคล้องกุญแจนี่คงแบบคงไม่ได้มาคล้องกับใครแน่เลย นี่นะคะ เห็นปะมาคล้องกุญแจกัน น่ารักอ่ะ ลมเย็นมากเลยแล้วก็อากาศดีมากชอบมาก ชอบตรงที่ว่าอากาศดีนี่แหละอืม ก็วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็วันที่สองก็กลับไทยแล้ว วันนี้ก็เลยเหมือนกับว่ามาดูบรรยากาศโซลอีกรอบนึงนะ อืมอาปาถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชม
ไม่น่าเดินผ่านเลยอ่ะ <laughs> อ่า
โอเคค่ะด้านนี้นะคะ ก็ฝั่งนู้นจะเป็นอ่าทางน้ำปะด้านนู้น
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะมันมันงงไปหมดแล้วเพราะตอนนี้มันอยู่บนเขานะคะแต่ว่า
<laughs> ใช
กุญแจดอกไหนที่ปามาคล้องกับผู้ชายนะ
่ อ่าฮะ
หาไม่เจอแล้วใช่ปะจะเอาเลื่อยมาตัด
ไม่รู้อันไหนแล้ว
ใช่ก็นี่นะคะ
อ่า
ตรงนี้ก็จะเป็นคู่รักประคองกุญแจกันหลังจากที่คล้องกุญแจ
รักไม่รักก็คลองได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่คล้องแล้วก็จะเลิกกัน
หลังจากที่คล้องกุญแจแล้วก็โยนลงไป แต่ฉันฉันคลองแล้วฉันก็เทอ่ะไม่งงฉันไม่เชื่อ
<laughs> มันไม่ขลังอ่ะ
โอเคแต่ให้ดูเก้าอี้ตรงนี้นะอือ เก้าอี้นี่เป็นเก้าอี้หักนะคะเป็นที่หัก แล้วทุกคนมานั่ง
ก็ถึงบอกไงว่าหัวใจมันหักไปแล้ว
ถ้ามานั่งตรงนี้เราก็ต้องทำท่านี้ เดี๋ยวให้ปลาทำ
ถ้าลิงกังหรือเปล่าคะ
เออโอเค
<laughs> อ่า
โอเคเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงอื่นนะ
อ่ะเอฟ นั่งปะ
มันย้อนแสงอ่ะไม่เอา นี่เห็นปะ ฟ้าเปิดสวยมาก ที่สุด โอเคก็เดี๋ยว ขอไปก่อนนะคะ ขอลาเพื่อนๆทุกคนด้วยบรรยากาศโดยรอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็เจอกันที่ไทยนะคะนี่แต่ละ มันเป็นสเต็ป นี่นะ อากาศสวยมาก ชอบอากาศนี่แหละ อากาศสวยมาก ชอบนี่ เดี๋ยวจะให้ดู <laughs> นี่ใครเอาเคสมือถือมาคล้องนี่ ตลกดีนี่เห็นไหมคะ นี่นี่เขาก็มาคล้องกันนะคะ โอเคงั้นไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย